สวัสดีครับวันนี้เราเข้ามาสวนยางพารา ผู้ชมชมดอกไม้ดอกบัวตองนู่นนะครับ นี่คือดอกบัวตองนะครับนู่นนะดอกบัวตองครับ อยู่นี่ประมาณทักกี่กอสามกอได้ครับ ตรงนั้นมันแห้งตายแห้งแล้งหมดแล้วครับคุณผู้ชม มาดูบรรยากาศสวนยางของเราเนี่ยกระต๊อบผม วันนี้เพิ่งมาดูแลนะครับไม่ได้เข้ามาเกือบเดือนเหมือนกัน นี่บ่อน้ำที่เราขุดไว้คุณผู้ชมดูครับดู อ่านี่มันเขียวปิดแล้วครับถ้านี่เดือนพฤศจิกาวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกา มันแห้งไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ นู่นนะครับมันจะแห้งหมดเกลี้ยงเดือนมีนาเท่านั้นเองครับ มีนาเมษาเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยนะครับแถวนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยดูดอยบนสวยงามครับช่วงนี้ฤดูหนาว แห้งเกลี้ยงกว่ามันจะฝนมันจะเข้ามานะมีน้ำให้เห็นก็นู่นนะเดือนสิงหานะครับ <laughs> พฤษภายังไม่เห็นน้ำนะครับ นี่ครับผมว่าถ้าสวนไหนเราทำแล้วมันมีน้ำแบบนี้มัน มันดูมันชื่นใจนะครับถ้าเราไม่ขุดไว้นะเราไม่จะไม่ได้เห็นน้ำสักหยดเลยครับ มันจะไหลลงห้วยหมดเลยครับมันไหลลงตามธรรมชาติหมดเลยนะ มันไม่ได้เห็นหรอกครับ ถ้าขุดไว้มันก็ได้เห็นบ้างนะครับเอาไว้ให้ชื่นใจอย่างน้อยๆ ต้นไม้ต้นยางพารามันก็จะได้รับ อาการระเหยของไอน้ำนะฮะระเหยไปก็ ใบของเขาก็จะดูดซับเอาไปบ้างนะครับตามความเชื่อ <laughs> ไม่รู้เขาจะเป็นเหมือนเราว่าหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม ตามความเชื่อของเรานะครับแต่มันก็ได้บ้างนะครับเหมือน เหมือนเราพ่นละอองน้ำนะมันก็ปลิวไปบ้างนะมันระเหยมันก็ขึ้นไปบนนี่ บรรยากาศสวนยางพารานะครับมีทั้งดอกมดอกไม้นะครับดอก ดอกบานบุรีนะครับดอกบานบุรีแบบนี้นะคุณผู้ชมเนี่ย นี่ดอกบานบุรี ดอกบานบุรีมันทนนะคุณผู้ชมมันไม่เหมือนทองอุไรอุทัยออกเป็นช่วงๆแต่บานบุรีนี่มันออกตลอดนะ ดอกของเขา ไอ้ที่บานก็บานไอ้ที่มัน ก็จะเป็นตูมก็ตูมนะครับมันในข้อดีของเขานะครับ ดูดูแล้วนะถ้าฝนตกนะเขาจะออกดอกตลอดนะดูดูแล้งมีไหม อ่าก็มีบ้างเล็กน้อยนะดูแล้งนะครับนี่คือดูดูแล้งนะเขาก็มีให้เห็นนะคุณผู้ชมก็น่าชื่นใจอยู่นะคุณผู้ชมเอาละครับคลิปนี้ผมจะเข้าไปในเมืองเพราะว่าผมมีงานช่างอยู่ผมจะไปซ่อมเครื่องตัดหญ้าของผม เราจะไปกันแล้วนะครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลา วันนี้เอารถกระบะมาครับ เพราะมามาทำภารกิจมาถมถนนนะครับ มาซ่อมแซมถนนถนนเราโดนน้ำ พัดพาไปครับก็ถือว่าดีขึ้นมาบ้างในระดับหนึ่งคลิปนี้ก็คงจะขึ้นรถแล้วล่ำลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ